สวัสดีครับ ช่องบ่าวเดช JO2 Official ครับ ตอนนี้เวทีสาวน้อย เสร็จแล้วครับ เหลือแค่ชุดประดับจอนะฮะ ตอนนี้เล่นตะวันอยู่แล้วครับ พอเลิกตี 2 มีฟัวหน้า สถานที่นะครับ บรรจุคนได้ประมาณสัก 2,000 คนเต็มที่ ครับ 2-3,000 คน หมอลำพักอยู่โดมหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต้องไปดูหน่อยว่าหมอลำพักอยู่ไหน เหลือจอข้างบนนะครับ เหลือโครงทัศน์ สวัสดีแม่จริง แล้วหมอลำไปพักไหนกันน่ะ หมอลำไปพักตรงไหนกันน่ะ ที่ไม่มี เออ ข้างหลังมันมีที่ไหมล่ะ
มีแง่กันอยู่
แล้วมันข้างหลังรถมันมีโดมนั้นมันพักได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
นี่อยู่ในนี้หมดเลยเหรอ โอ้ มันจำกัดจังเนาะ
จ้า จำกัด
จะเบียดกันตายซะวะ โอ้ ที่มันก็จำกัด
แป๊บเดียว
เอาเล่นกี่ทุ่ม
2 ทุ่ม
2 ทุ่มเลิกตี 2 เลิกไปเลยตี 2
ตามใจจ้างเพิ่นป่า
เออ ก็ตอนตามใจผู้จ้างอะ เขาจ่ายตังค์เราอะ
เพิ่นสั่งจังใด
เออ เอาเท่าไรก็เรื่องของเขา เราตั้งเวทีได้ คนดูเท่าไรเป็นเรื่องของเจ้าภาพเขา เรามีหน้าที่ตั้งเวทีเล่นอย่างเดียว เล่นให้เต็มที่ เออ
ตามสั่ง
เล่นให้เต็มสตรีมของเราก็จบ เมื่อคืนนี้เลิก 6 โมงจริงเหรอ เมื่อวาน สว่างเลยเหรอ โอ้โห นี่ก็ยังไม่ได้นอนกันเลยสิเนี่ย ไอ้พวกนี้นอนแล้ว
อ๋อ
พวกนี้นอนแล้ว
ได้นอนอยู่
ถ้ากรุงเทพมาเหนื่อยหน่อยเนาะ
ไม่สว่าง จ้า
กรุงเทพเพราะมันแป๊บเดียวมันดังไม่ทันได้นอนหลับเลย ขยายอีกแล้วตั้งอีกแล้วย้ายอีกแล้วตั้งอีกแล้ว อ่ะพรุ่งนี้ได้กลับอีสานบ้านเราแล้ว
จ้า
ไปพักแรมไหนอ่ะ
แรมหน้างานเลย
อ๋อหน้างานเลยโอเค ยังไม่ได้ตามไปก็ไปทำงานธุระก่อน
จ้า
จะไปให้กำลังใจนู่นแหละวันที่12 13นู่นแหละ ชัยภูมิกับที่ไหนเว้ยโคราชกับชัยภูมิ แต่ต้องดูโปรแกรมก่อนว่าเขาโอเคน่าจะโอเคอยู่วะ
ไม่เป็นไรดอกมันห่างอยู่มันไกลอยู่
โคราชไกลอยู่เนาะบุรีรัมย์ก็ไกลอยู่ผมดูแล้วอะลำปลายมาศไกลอยู่เยอะ
จ้า
ขอให้ปลอดภัยเดินทางกันปลอดภัยพรุ่งนี้ก็ให้ปลอดภัยด้วย
จ้าสาธุ
ทุกคันปลอดภัยหมดอย่าให้มีอะไร สาวน้อยทุกคนให้ปลอดภัยหมด
วันนี้ไม่รู้ว่าบัตรหน้างานเท่าไหร่
ไม่รู้แต่ประตูเขาเก็บแล้วอะ ประตูข้างนอกเขาเก็บเด็ก10 บาทผู้ใหญ่20หรืออะไรสักอย่าง
อ๋อ นี่เก็บ
เก็บแล้ว
หน้างาน
เก็บ3 ประตู เก็บประตูหน้าประตูหนึ่งแล้วประตูข้างตรงโค้งๆนู่นข้างหนึ่ง
โอ้เขาเก็บแล้ว
แล้วประตูนี้ข้างหนึ่งคือคนเข้ามาในงานเขาเก็บเขาเป็นอย่างนี้เลยแหละ
เขาเก็บเหมือนเมื่อคืน
เมื่อก่อนเขาเก็บ 10 บาท แล้วใครจะดูอะไรข้างในมาเสียเอาเอง
เมื่อคืนเขาก็เก็บ20 บาท
ใช่ อะไรเก็บค่ายเนี่ย
หน้างาน
โอ้หน้างานถูกแล้วตรงนี้ก็ต่างหาก
จ้ะ
โอ้มีเขามีเก้าอี้เช่าด้วยนะ
เข้าดูหมอลำต่างหาก
ถูกเขาถ้ามูลำต่างหาก คือทุกอย่างที่ล้อมข้างในเนี้ยเก็บต่างหาก
จ้ะ
ที่เหลือใครจะมาเดินในงานเนี่ยเก็บ10 บาท20 บาท อย่างนี้ทุกปีแหละเพราะผมเคยมางานนี้เยอะงานนี้บ่อย ผมเป็นคนลพบุรีห่างนี่8 โลเอง ผมเป็นคนเกิดลพบุรีนะ
จ้ะ ไปลาไป ไปแล้วงานเขียนผัก
พรุ่งนี้งาน
เฉพาะในฟาร์ม
เขาก็ยังไม่เลิกไม่ใช่เหรอ อีกคืนหนึ่งใช่ไหม
ยังไม่ คืนนี้อะไรปะ
พรุ่งนี้วันหนึ่งมั้งพรุ่งนี้อะไรนะไอ้คารา
อ๋อเนี่ยเหรองานนี้บอก
ฮะ
พรุ่งนี้เป็นคาราบาว
คาราบาว ไอ้คนมาเปิดงานมันเป็นระเบียบเรื่องสักอย่างนั่นแหละ
จ้ะ วันแรกระเบียบ เพราะว่าคนเยอะอยู่นะระเบียบ
เหรอ
งานวันแรก
เมื่อคืนนี้ก็น่าเยอะเนาะ
จ้ะ แต่ว่ามันแพงอยู่เยอะปะ
โอ้
บัตรเมื่อคืน180
ถ้าเก็บ120 บาทคนเต็มเลย ขายก็ยี่ต่างหากเนาะ
ใช่
โอ้ย180 บาทพอกับกรุงเทพเลยอ่ะ
หน้างาน20 บาท200พอดี
เออ
<laughs> คนที่เข้ามาดู
เออถูกเมื่อวานเนี้ยพอกับกรุงเทพเลยอ่ะ
จ้ะ
แล้วเขาก็มาต่อว่าด้วยซื้อตั๋ว คนแก่มาต่อว่า
เออ
แต่เวลาออกมาควักแบงค์พันออกมา
แต่ว่ามันแพงจริงๆ
เป็นไงเบนซ์เมื่อคืนนี้ขับรถมาถูกไหม แล้วหมอลำไปนอนตั้งไหนกันล่ะ
หมอลำนอนนานอยู่นู่นแหละถึงเช้าไงครับ
ไม่ใช่เนี่ยวันเนี้ยนอนอยู่รถ
วันนี้ก็
อยู่รถบัสนู่นข้างนอก
เห็นแล้วไอ้รถบัสข้างนอกแล้วผมมาทางนั้นแหละ
แถวโรงเรียนแถวอะไรไปตามนี้แหละพ่อ
พอจอดนอนอยู่นี้ข้างหลังนู่นนอนไม่ได้ใช่ไหม
ตรงไหนมีร่มก็นอนหมด
ไม่ใช่ไม่ไอ้ตรงโค้งไอ้โค้งนั่นนอนไม่ได้ใช่ไหมตอนเนี้ย
ไม่ได้พ่อไม่ได้
เขาขายของใช่ไหม
เขาขายของเต็มหมด
ใช่มันเป็นสถานที่เขาขายของกันเต็มเป็นตลาดเต็มเลยพ่อ
เงินไอ้ที่นี่เป็นอย่างนี้แหละบ้านผมอยู่ที่นี่ เมื่อก่อนผมมาเที่ยวเมื่อก่อนงานดูหนาวเนี่ย มี9 วัน9 คืนเดี๋ยวนี้มันเป็น10 กว่าแล้ววะ
พรุ่งนี้มีแอดคาราบาววันสุดท้าย พ่อเพิ่งมาเหรอครับ
มานอนดูคลิปอยู่
ผมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลย
เออวันนี้คลิปไม่ค่อยมาหรอก แล้วผมก็ไปดูข่าว
ไลฟ์ช่วงนี้มันไลฟ์ TikTok บอสให้ไลฟ์ TikTok
เหรอ แสดงว่าบอสจะสร้าง TikTok เอานั่นขึ้นมาสิ <coughs> มัน
พรุ่งนี้เดินทางนะ
ขายสินค้าได้อ่ะ TikTok อ่ะ
พรุ่งนี้เดินทางนะครับไปบุรีรัมย์นะครับ
เออพรุ่งนี้ไปบุรีรัมย์ไปพักแรมบุรีรัมย์กันใช่ไหม
FC น้องอุ๋งอิงสวัสดีครับ สวัสดีคุณสันตินะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้
สาวกาสีนะพี่นุ้ยพี่นุ้ยพี่นุ้ยสวัสดีครับ
เอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ